คุณรังสรรค์ถ้าปุ๋มไม่ได้ไปกับพี่ชายของคุณแล้วเขาจะไปกับใคร
ก็อาจจะเป็นอย่างที่พี่เมธบอกจริงๆก็ได้นะ เขาอาจจะแค่หนีปัญหาเรื่องแม่เขา
มีปัญหาเรื่องแม่ แต่ปุ๋มบอกฉันนะว่าเขารับเงินมาแล้วห้าล้านอ่ะ
เขาก็อาจจะหลอกคุณไง คุณจะได้เอาไปบอกแม่เขา
ปุ๋มจะโกหกฉันทำไม
นี่ เคยมีใครบอกไหมว่าคุณนี่มันขี้สงสัยชะมัดเลยอะ
ก็มันจริงนี่ ฉันกับปุ๋มเราเป็นเพื่อนรักกัน เราเป็นเหมือนพี่น้องกัน
ผมกับพี่เมธเป็นพี่น้องกัน แล้วเขาจะโกหกผมทำไม
หรือว่าปุ๋มไปกับคนอื่น รู้แล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะไปหาป้าเขียน
ดีเลย เดี๋ยวผมไปด้วย
ไม่ต้องค่ะ เชิญคุณนั่งอยู่ที่นี่หรือไม่ก็รอฟังข่าวอยู่ที่บ้านคุณเถอะค่ะ
ทำไมอ่ะ คุณกลัวคุณป้าคุณจะไม่อนุญาตเหรอ
คุณรังสรรค์คะ คุณป้าฉันไปปฏิบัติธรรม โอ้ยมันก็ใกล้เวลางานแล้วอะเอางี้ ฉันไปทำงานก่อน ถ้ามีอะไรเดี๋ยวฉันโทรหา โอเคปะ ไปแล้วนะ ฝากจ่ายตังค์ด้วย
เออ